เอโย what's up สวัสดีครับ ผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะฮะ เป็นเจ้าคันนี้เลย GPX DEMON GR สองร้อย อาร์ นะครับผมปี สองพันยี่สิบจดยี่สิบเอ็ด นะฮะ คันนี้สวยๆเลยนะครับผมสีแดงสดๆเลยนะ สีเดิมจากโรงงานเลยนะฮะ เท่ๆเลยนะสีนะ โอ้โห เครื่องเดิมจากโรงงานนะครับผมขับขี่ใช้งานได้ปกตินะฮะ เครื่องไม่เคยแกะเครื่องแห้งๆเลยนะ ท่อนี่มาเป็นท่อแต่งนะครับผมของ เอส ซี Project นะฮะ เสียงนุ่มๆเพราะๆเลยนะครับผมคันนี้นะ ดอกยางนะครับ หน้าหลังมีมาให้พอใช้นะฮะ ยังใช้งานได้อีกยาวๆเลยครับผมไฟหน้ามีมาเป็น แอล อี ดี นะครับผม คันนี้เดิมๆเลยนะฮะ สวยๆเลยนะ เครื่องฝั่งนี้สวยใสสะอาดมากครับผม เครื่องแห้งๆเลย รถอาจจะมีร่องรอยการใช้งานมาบ้างนะครับ เป็นเรื่องปกติของรถมือสองเลยนะ สภาพโดยรวมคือยังสวยๆอยู่เลยนะครับผม อ่า สวยๆเลยนะฮะ คันนี้นะ โซ่สเตอร์สวยใสสะอาดมากนะครับผม อ่า ร้านเรา service ให้หมดแล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงนะ เอาไปขับกันหล่อๆเลยคันนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันเลยดีกว่าครับ คันนี้นะฮะ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน โลเท่านั้นเองนะครับผมมาฟังเสียงท่อกันเลย อ่า ประมาณนี้เลยนะฮะผม อ่า ผมลืมแจ้งไปนะ คันนี้เป็นตัวสองวาล์วนะครับผม อ่า คันนี้นะฮะ เปิดเสนอราคาขายไม่แพงเลยนะครับ เปิดอยู่ที่ สามหมื่นเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับผม มีเล่มพร้อมเอกสารครบเลยนะ ใครสนใจนะครับ ช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลย